น้องช่องจิตต่างคนผู้ไทยพี่น้อง ถ้าจังใดก็ตาเป็นจังใดงวดที่แล้ว เขาจะได้เลข8
อ๋อกันบ่มีซุ่มสามตัวอย่าไปซื้อยังบอก
ครับ
ค่ะ
คุณตาก็บอกอยู่เนาะครับเนาะ
แต่งวดเนี่ยกัน ขันสามตัวเขาจะมาเนี่ยเอาซุ่มสามตัวใส่อีก กันนี้บอกงวดจะมาคือกัน
ค่ะ
กันก็ว่าเด็ดก็กันบ่มีสามตัวเขาจะไปซื้อกันสามตัวเกี่ยวเขาน้ำสามตัวใส่เลย
ค่ะ
มันบ่ผิดถึง10งวดน้องเนาะตาเนาะ
มันก็
<laughs> มันต้องเข้าตรงๆสักงวดหนึ่งแหละ
วน จักย่ำแล้วมันจะเขาซิ่งเขานอกเขาปั่นอยู่กรุงเทพนอก
ครับ ครับ
เขาว่ากันดอกของมันนี่นอก
มันเป็นเลขแนวทางเนาะตาเนาะ
แมน
ครับ ผู้ใดมากระจัดผู้ใดคัดกระดูความเพื่อความบันเทิงนะครับเด้อ
มันออกวันหยัง งวดจะมา
มันเสาร์ครับ
ศุกร์บนวันศุกร์บ่
เนี่ย
วันศุกร์วันศุกร์
ดูปฏิทินไหมก่อนนะ
ปิด
เด็กเอาวันศุกร์มาตาเนาะ
ค่ะ
ออกวันศุกร์ 16
ครับ
พี่น้องคะเลขนี่คือสิออกวันศุกร์เนาะค่ะคุณตาเนาะ
ฮอด4 โมงพุ่นละวัน
ค่ะ
ครับ
ศุกร์ ไปว่าวันเสาร์ดิ
เลขประจำวันตัวใดล่ะตา
พี่น้องกันต้องบอกไว้ก่อนนะคะเพราะว่าคลิปของอันแม่ขี่เมื่อนั้น
9
ได้ลงคลิปไปเนาะ มันเป็น เข้าใจผิดว่าเป็นวันเสาร์นะคะจริงๆมันจะเป็นวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ
คือว่าแม่ขี่เพิ่นมักเด็กเบิ่นบ่เพิ่นว่าถามมาวันเสาร์มันจะเป็นเบิ่นเพิ่นว่า
นะคะ ค่ะ เป็นวันศุกร์เนาะคะพี่น้อง อ้าวอากาศคือเป็นจังสี่คือดีแต่ฝนกำลังสิตกบานนี่พี่น้อง
ตายอยู่หมด
<laughs> ทายอยู่
ไปสูบยากับพิษไปคนแม่ก็มีจังกินมาแล้ว
ไอ้บังหาโอ้ยแม่ขี่พิษเบิดเลย
พี่น้องเป็นวันศุกร์นะคะไม่ใช่วันเสาร์
โอ้ยเลข 55 พิษแล้วก็สั่น
ปิดตัวมัน
เอารถที่ออกได้บ่เนี่ยฮะแจ้งชัดบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องนะคะท่านผู้ชม
692
อากาศก็ดีมากฝนก็กำลังสิตก ตกได้แป๊บหนึ่งหยุดแล้วดีอีหลี เป็นจังไดนอนฝันอยู่บ่ตองวดบ่
บ่ล่ะ
บ่ได้ฟันดีคือเก่าเนาะครับเนาะ
วันดีนะ ที่เราก็ จะลืมตัวเก่านะวันฟ้ากันงดเก่ามันบ่ออกหามันกันแล้วแต่เนาะ
ครับ ก็เป็นความฝันเราสู่กันฟังเนาะครับเนาะ
ก็แม่นบ่ก็เห็นเขาว่า ยังยางอยู่บ้านเฮาซื้อว่าหวนซื้อคักเด้ เขาเจ้าปันอยู่กรุงเทพว่าก็เลยบอก
ครับ
ซื้อผัดว่าอันเครื่องกาห้วยบ่เอาแล้วก็เลยบอกห้วย แสดงก็บอก
จะเสียงแห้งไว้ก่อน
แสดงว่าถึกเด็กดังเนาะครับเนาะ
ผ้าศอกเนาะเลข เครื่องกาหวยเศร้าเศร้าว่ะ ก็เลยบ่ซื้อ ก็เลยบ่ซื้อเลยก็
บ่ได้ซื้อเลย
บ่ได้ซื้อจักบาทเลย
ครับ
คันแม่นจัง <laughs> คือตัวนี้ยังเสียนะก็เลยว่า แต่งวดนี้มันออกวันศุกร์
เรียกว่าสุกก่อครับ
ศุกร์
เรียกประจำวันตัวใดครับเนี่ย
สุกทั้งวันบ่อ่ะ
ฮอด 3:40พุ่นหลา
ครับ
สำหรับงวดนี้
เรียกประจำวันเนี่ยของตายุทธเป็นตัวใดครับวันศุกร์เนี่ย
ที่วันศุกร์
ครับ
มัน6992
692ครับ อันนี้มันเด็กสูตรของคำนวณบ่ครับ692เนี่ย
ก็เลข
ได้สามตัวเลย
เลขคำนวณนี่ละเลขสูตรนี่ละ
อ๋อ ครับ
ขันว่ามีสูตรนี่อย่าไปซื้อใส่
ครับ
มันจะมีตัวใดตัวนึงแกมมาน้ำขันบ่เข่าเด้นี่
692เนี่ยครับ
692นี่ละ
อืม
เขียนไม่โลด
ครับ จดไว้เนาะครับเนาะอย่ามันลืม
จดไว้ ขันก็เจ้าว่าเด็ดๆมาตัวไหนเอาซุ้มนี่ใส่น้ำขันมีเก้ามีหยังมีสองมีหก
ครับ
ใส่น้ำเลย เห็นบ่ผู้แดงมา38มันมีอยู่ในวงเล็บก็เลยบอก
<laughs> แม่นบ่
เพิ่นนั่นแปลว่าให้กลับ
บ่
มันออก8
<laughs> เพิ่นซื้อ38บ่พอแดง
ออก38 38
เพิ่นมาให้กลับบ่ครับ
โอ้
มันอยู่เข่าตัวนั้นแม่หมดเข่า
ครับ
ค่ะ
16กับ
โอ
38ในสู้ตร
ค่ะ
ก็บอกให้อีตีไปซ้ำเขียนวงเล็บมันนี่ตัวนี้
ในสูตร
ในสูตรมันเข่านี่มัน
16กับ38
มันมี 8
เอาเจ๊ตังคือบ่ได้เอาลง
8น้ำเฮาก็มีแม่บ่
ครับ
มีแต่8นั่นแล้ว
แต่ว่าเพิ่นเน้นล่างอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
ว่าล่างอย่างเดียวอย่าไปกินข้าวปั้นอยู่เทพ
แต่ว่าตรงเลยครับ38ลงล่างอีดีครับเมื่อกี้
มันก็ออก83เดี๋ยวมันสิเข่าบ่แม่บ่
ครับ ครับ
มันก็บ่เข่าหรอก
โอ้ก็ต้องกลับแล้วเนาะ ซื้อเลขบ่กลับมันก็ตับแตกเท่านั้นแหละพี่น้องเอ
ผู้ใดกลับ <laughs> ผู้ใดกลับก็โชค้ดีเนาะครับเนาะ
ย
มันมาเข่ามี8มีอย่างนั้น มี6มี1อีกซ้ำนะตรงวงเล็บไปตีไปเอาตัวนี้ป่ะ มี 16กับ38วงเล็บตัวนี้ว่ะ
ค่ะ
ครับ
พอมันเขาน้ำเลขสูตรนะ
อ๋อครับครับ
ขันพูด
ตายศไปบอกยายตีบ
ก็บอกตีไปเขียนให้อย่างดีแล้วก็วงเล็บไปอีก 2ตัวนี้แล้ว
อ๋อ ในงวดที่ผ่านมาบ่ครับ
งวดพันมา
โอ้แสดงว่ามันเกิดโชคดีอยู่เนาะครับเนาะ
มันก็นำ บ่ถึกแล้ว
บ่ถือ
นำเลขบันบึงผู้เป็นป่วยพุ่น
<laughs> อ๋อครับ
บ่โอ้
บันบึง
โอ้ยคนซื้อหลายเด่นนะ
นะบันบึงว่าป่วย
ปกติก็ว่าออกประเจตังไปตามรถบ่ออกพี่น้องโอ้ยยายติงดูไรกล่องคอยสิล่ม
เงือจำมีดู ก็เลยว่าโอ้ย
กล่องแหงบริใส่ขาใหญ่มันสั้น
นี่มันก็จะอ่อนนั่นก็
พอแล้ว
6 692นี่คันมีจุ่มมีเก้ามีสองมีหยังเขาดังมา
เลขลักมันบ่
เขาเก็บชุบนี่ใส่น้ำเขามีตัวนี้ที่ว่าฟัง
เลขลักมันบ่อันนี้
เลขหลักตัวนี้คันไม่ชุบนี้ไปซื้อใส่
692เลขลักตายุทธ เลขตั้งลักมันบ่
ถูกต้องเลขสูตรนี่ละ
โอ้ เป็นเลขสูตรนะคะท่านผู้ชม
ขันก็เจ้าดังๆเอาซุ้มนี่ใส่น้ำขันเขามาเอวน้ำซุ้มนี่ติดน้ำเขาซื้อน้ำก็เจ้า
หอยไปหอยไป
หอยไปโลดซุ้มอื่นขันบ่ติดซุ้มนี่อย่าไปซื้อใส่โลด
ถ้าบ่ติดอย่าไปซื้อใส่แต่ว่าของตาก็คือ
ครับ
ต้องมา
ต้องมาตัวขันบ่เข้าตัวไหนตัวหนึ่งต้องเข้า
3ใน2นี่ต้องมาเลยแมันบอกขันหาย3 ตัวนี่
เข้าเลยเข้าเลยเห็นบ่แปดนั่นเข้ามันบ่
ค่ะ
ผมยังเลยสามตัวตรงๆนะครับ
มันก็โมแน่ล่ะเขาปั่นอยู่กรุงเทพพุ่นเนาะของพวกนี้เขาจะไปเขาเอาไว้ก่อนแต่ว่ากันเขาเจ้าว่าคักๆกันมีเกี่ยวกับซุ่มนี่เขาซื้อไว้นำรถตีกลับรถเดี๋ยวว่าฟังเดิน
<laughs> ครับ ครับ
กระแปลกเนาะเลขตายุทธว่าได้เขาตรงมาโดนแล้วแฟนคลับก็ยังให้ตามเถอะเด้ คนอีหยังพี่น้องแสดงว่าเข้าเจ้าอาจจะเอาไปประกอบ
ประกอบ
เจ้านั่นเจ้านี่แบบว่า
ก็บอกกับเจ้าแล้วกันคันมันมีซุ่มนี่อย่าไปใส่บอกเลยมีสามตัวคันมันมีซุ่มนี่อย่าไปใส่
เบิ่งเนาะ 692
692คันมีเกี่ยวตัวนี้ใส่เลย
ถ้ามันไม่มาด้วยกันมันก็คือใครมีก็ให้มาดูตัวนี้เอาไป
ขอให้มันเข้ากับน้ำซุ่มนี่จับคู่ใส่กันเลย
จับคู่
692นะบ่ครับ
คันมันมีซุ่มนี่ ไม่ดังอย่าไปซื้อใส่เลย
แต่บ่มีเนี่ยซุ่มนี่บ่มีเอวนี่คือบ่ได้เล่นบ่
ถูกต้องเขาว่าดันมากว่าตัวนั้นโอ้692เขาว่ามีหกบ่นี่ยังเขามาตัวอื่น มันหกเขามีใส่เลยบัด
งวดที่แล้วของตายุทธเขาเลข8เนาะค่ะ
พอเล็กแปลงไม่ตัวหนึ่งก็ยังเขา
ค่ะ ค่ะ
กันเรียกบอกบุญตั้มนี่เนาะ
ครับ
กันบอกเขา
อย่าพับ
ก็บ่เป็นหยังหรอกครับ เลขสูตรของคำนวณของคุณตายุทธเนี่ยถ้าเขามันจะเข้าตรงๆเลยสามตัว
แม่นขันบอกเขาที่มีตัวหนึ่ง
ครับ ติดมา
ติดมาอีกจะบอกเลย
ครับ ตายุทธเพิ่นก็ให้หางเดียวนะครับเนาะ
ค่ะ
เท่านั้น
692เพิ่นให้หางเดียวก็จับครัวเด้อครับเด้อ ให้ตัด เด่นสองตัวก็6226 9669 2992ไม่ใช่เนาะครับเนาะ
เท่านั้นเท่านั้นว่ามีว่าอะไรละ
ครับ
บางเลขจะน้อมก่อนเด็กจะน้อมว่าเขาดินมาเดี๋ยวเอาซุ้มนี่จับใส่กันมันมีซุ้มนี่อย่าไปใส่
ครับ ครับ
อย่าไปเล่นใส่
อืม
กันมันมีในสามตัวเกี่ยวอย่าไปเล่นใส่
จะตั้งเนี่ยพ่อน้อมให้เพิ่นให้ตัวใดครับ
เลขพ่อหนอม
งวดนี้บ่
อยู่ในสมุดนั่นแหละค่ะ
ครับ
เบิ่งกันนะงวดที่มาอยู่
เปิดเบิ้งค่ะอยู่หันละค่ะ เอาเปิด
เลขคุณพ่อน้อมเด้อครับเด้อ
จับเจอจะไปเปิดขามแม่
พอมัน692นึง
ครับนี่69 ครับ
ใส่ของตาหนอมมีตัวใดก็โอ้เราวิ่งหก
6116 6996 วิ่ง6 บนล่างนะครับ
อ้าว เข่าเลขเจ้าแล้วงวดนี่
ก็
ของเซียนไม้กับเข้ากันได้6996เก่าของเจ้าอีกบาทนี่สามเจ้านี่
แต่อย่าพลาด
บ่ได้นัดกันมันบ่นี่
บอยบริเกี่ยวแหละบริเกี่ยวต่าง
ครับ
คนละ
สูตรไผ่
คนต่าง
สำนักบ่ค่ะ
คนละสำนักผู้ไทยแต่มันกลับไปก็แล้วแต่
<laughs>
บ่เห็นหน้ากันแต่พูดแล้ว
สูตรไข่สูตรเผือกเลย
ค่ะ
สุดไปสุดมัน แต่มันเข้าสมมติแต่
<laughs> ครับ
กันอย่าไปหนีซุ่มบอกมัน
ครับ
ซุ่ม692 เช่นน่ะมามันก็มีหกบอกของเขา
ครับมีเก่าพร้อมมีสองตัว
อันนี้ส่วนนี้มีส่วนของเขาดิ
ครับ อาจจะเข้าสามตัวก็ได้เนาะครับเนาะ
มีส่วนนี้ กันบ่มีส่วนอย่าไปซื้อใจมันดังมากเขาอย่าไปนั่น
ครับ
ต้องมีตัวนี้เขานำ
ครับ แต่ว่าคำนวณตรงวันตรงเวลาเป๊ะ
692นี่ ถูกต้องวันศุกร์
ครับ วันศุกร์เรียกประจำวันอ่ะวันศุกร์
บ่ได้เบิ่ง
โอ้บริเบิงหมอตา
แต่ว่าเลขสูตรในการในตัวนี้
ครับ ตรงเบิงฮะ
เตะอาจารย์น้อมมือกัน
เห็นบ่ของอาจารย์น้อมคือของอาจารย์ยุทธบ่ค่ะ
มันคือ
ตรงกันเลยสองตัวเลยหกกับเก่ามา
692
ครับ ของพ่อน้องมีตัวหนึ่งมีเลขหนึ่งนะ
มัน 69
ครับ
6
61 16 69 96
มันมีเบิดตัว
ครับ มันตรงกันอยู่สองตัวกันนาอันนี้เนาะครับเนาะนารุ่นเนาะครับเนาะ
มีนา มีส่วน
เลขคือกันเนาะ เลขคือกันคล้ายๆกัน
งวดนั้นบ่เข้ากัน
ครับ
ต่างคนต่างโอ้ยบ่เข้ากันขาดทุนบ่ถือมันก็มาแปดนี่ว่างั้น ก็แปดตัวเดียว
ครับ
เลขสูตรนะ
แต่ของอันตายุทธเขาเลข8เนาะค่ะเนาะ
ก็ได้วงเล็บ38เลขแค่ตัว38มา38ให้ตีบ16มีหนึ่งมี16มาติดก็มีสองตัวซุ้มอื่นตัดออกตีบวงเล็บให้16กับ38
ครับ แต่ว่าแต่หยุดคำนวณมาดี
อันนี้คือเจ้าบอกฮะเอาเจ้าตังบ่ได้เด้อนะ
บอกอีตีบแล้วเขียนให้อย่างดีพูดแล้ว
คือว่าบอกแอดมินแน่
บ้านนี้เพิ่นไปดึงเลขบ้านเบิ่งผู้ป่วย
อ๋อมันเขว
โอ
คุย้
ยพี่น้องเลย
โอ้ ยจะสิว่าอย่างนั้นก็
ระวังปากกาหล่น
มันก็ซอยเรือว่าอะไรแล้วสูบอกมันก็บอก
ครับ
ค่ะพี่น้องค่ะ กะคือว่าเนาะ มื่อนี้ตายุทธเพิ่นมาเล่นน้ำลูกน้ำหลานพี่น้องเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟัง
เพิ่นเอาตัวเลขมาส่งหอดบ้านเด้อเหมือนนี้นะครับ
โอ้ใช่หัวดูก่อน
692เด้อครับเด้อ
นี่ล่ะ
เป็นเลขสูตรคำนวณของคุณตาหยศเด้อ
ขันกาตัวนี้ไปซื้อใส่
ครับ
ประกาศซุมนี้คือบ่ต้องเลยเนาะ
เขาเจ้ามันดังๆเอาซุ้มนี่แจมน้ำกันมีแจมน้ำซุ้มนี่ใส่น้ำ
ครับ
เห็นน้ำพระเจ้า
ค่ะ
เพื่อมันจะตรงกับเมาอีกสั่ง
ติดไว้เลย
ครับ มันใจจักเปอร์เซ็นต์ตา
โอ้ยแปรร้อยพุ่นแล้วกันบ่มีซุ้มนี่
อ๋อเอาไปแปะลอยเนาะครับเนาะ
กันบ่มีซุ้มนี่อย่าไปคิด
เลขสูตรคำนวณของคุณตาหยุดเด้อครับเด้อเวลาเขามันจะเข้าสามตัวตรงๆเด้อครับเด้อ ถ้าเข้าส่วนมากจะเข้าสามตัวตรงๆเนาะครับเนาะ
นุ่งเตะไปเลยขันบ่เขาที่มีเข่าตัวหนึ่ง
ครับ
ที่มีตัวหนึ่งเข่า
ครับ
จุ่มก็จะมาดังตรงซุ้มนี่มีประกอบน้ำเรียกอาจารย์ได้ครับขันบ่มีซุ้มนี่เขาอย่าไปซื้อที่ว่าให้ฟัง
ครับ ครับ
ขันบ่มีนี่สามตัวเขาจะมาประกอบน้ำตัวนั้นมีแน่นี่เขาต้อง ตีกัดมันก็เขาก็เจ้าคักมัน ต้องมีตัวนี้692นี่
ครับ
ก็มี
692นะครับเนาะตาเนาะ
ก็เจ้ามี 61 6ยังมัน6ติดน้ำมีเก้ามียังห้องติดน้ำเลย อาจจะมีส่วนเขาเนี่ยมัน
ค่ะ
ก็ระวัง แต่บ่พลาดซุ่ม
อย่าลืมเด้อครับเด้อ
เอาพี่น้อง
เรียกสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธนะครับเพิ่นมีแค่นี้เด้อครับเด้อ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ แต่คุณตายุทธมั่นใจ100 เปอร์แม่นบ่
100%
<laughs> 100 เปอร์เด้อครับเด้อ
กันบ่มีกันไม่กันเรียกดังต้องมีซุ้มนี่เจียวน้ำ
เรียกชุดนี้เนาะครับเนาะ ครับ
ต้องมีตัวนี้เขาตัวใดตัวหนึ่ง กับบ่เขาเปียเลย
ครับ
เท่านั้นล่ะ
เอาแขนแขนซ้ำนี่สามโตแขนแขน
แกน เท่านั้นล่ะ อาจารย์น้อมมันต้องเข้ากันอยู่หมอของอาจารย์น้อม
<laughs> ใช่ป่ะครับ
อาจารย์น้อมตัวใดยังไง
เอากับหกเก่าของเจ้าเลยแล้วหกเก่าเก่าหกเลยแล้ว
นี่
ตัวเดียวซ้ำตัวเดียวกันได้เดี๋ยวนี้
อื ม
โอ้
ซ้ำตัวเดียวกันได้เดี๋ยวนี้
เลขสูตรมัน692
ครับ
6996ของคนก็มี
อ้าวเลขตรงกันอยู่เนาะครับเนาะ
ของอันเซียนใหม่คือกันตัว6996วิ่งหกอีกต่างหาก
โอ้แสดงว่า
วิ่งตัวไหนคุณตาลืมถาม
ยัง
อ๋อจะไปคำ
เอาตัวเดียวยังโมได้เนาะครับเนาะ
ยัง
ครับ
อ๋อ
แต่มันมีส่วนสามตัวนี่ต้องเข้า
อ๋อแสดงว่าตายุทธว่าท่านได้ให้เลขวิ่งกันบ่นี่
ครับ
ไม่
อ๋อใกล้ๆมือเดี๋ยวสิถามอีกที่หนึ่งเนาะ
ครับว่ากัน
นะคะท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณตามากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็ฉกๆมันมาน้ำกันเนาะครับเนาะ
โชคๆหวานๆพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อยากตัวเลขเนี่ยตา
692
692
692 สวัสดีค่ะ
ครับ